เมื่อคำนึงถึงครอบครัวแล้วผมก็ คิดว่าทางที่ดีที่สุดก็คือถอนฟ้องครับ
ก็เรียกได้ว่าจบลงกันได้ด้วยดีนะครับกับมากับดราม่าของนักร้องชื่อดังอย่างหนุ่มกะลากับภรรยาอย่างจูนเพ็ญชุลีที่ก่อนหน้านี้เมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาทางด้านของหนุ่มก็ได้มีการออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวพร้อมกับทนายเดชาว่าจะมีการฟ้องร้องภรรยาของตัวเองอย่างคุณจูนโดยได้อ้างว่าคุณจูนได้มีการยักยอกเงินของบริษัทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และพบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีบริษัทไปบัญชีส่วนตัวมากถึง สี่ร้อยห้าสิบสอง ครั้งรวมเป็นเงินมากกว่า หกสิบหก ล้านบาทก่อนที่ต่อมาทางด้านของคุณจูนจะได้มีการออกมาโพสต์ตอบกลับเป็นบัญชีรายจ่ายของแต่ละเดือนพร้อมกับได้มีการบอกนะครับว่าในฐานะคนเป็นภรรยาและคนดูแลบัญชีของบริษัทสั่งจ่ายเพื่อผลประโยชน์ของครอบครัวและบริษัทแบบนี้หรือคือยักยอกเดือนหนึ่งมียอดรวมค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดแสน การกระทำทุกอย่างมีเอกสารหลักฐานอย่างถูกต้องและตรวจสอบได้จริงๆก็อธิบายให้สามีฟังหลายครั้งแล้วแต่ดูเหมือนเขาจะไม่เข้าใจจนทางด้านของคุณหนุ่มก็ได้มีการออกมาตอบกลับในทันทีโดยได้บอกนะครับว่าปีหนึ่งหาเงินได้ยี่สิบล้านค่าใช้จ่ายเดือนละประมาณ ห้าแสน คูณสิบสอง เดือนทั้งหมดเป็นหกล้านบาทแล้วอีกสิบกว่าล้านไปไหนในขณะที่คุณจูนก็ได้มีการออกมาฟาดกลับนะครับว่ารายได้สูงสุดต่อปีแค่สิบเจ็ดล้านไม่เคยถึงยี่สิบล้านไปโหลดดูในกรมพัฒน์ได้เลยทางด้านของคุณหนุ่มก็ได้มีการตอบกลับอีกนะครับว่าพบกันที่ศาลสวัสดีครับและหลังจากที่ประเด็นดราม่าในครั้งนี้กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากบนโลกโซเชียลทางด้านของคุณหนุ่มก็ได้มีการขอลาไปบวชหนึ่งเดือนตามแผนที่วางไว้โดยได้มอบหมายให้ทนายเดชาเป็นผู้ดำเนินการต่อก่อนที่เจ้าตัวจะสึกออกมาเมื่อวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมจนล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่ผ่านมาคุณหนุ่มก็ได้มีการเดินทางไปที่ศาลพร้อมกับทนายเดชาเพื่อไต่สวนมูลฟ้องคดีที่คุณหนุ่มได้มอบหมายให้ทนายเดชาฟ้องร้องคุณจูนและคนใกล้ชิดในข้อหายักยอกทรัพย์ของห้างหุ้นส่วนจำกัดไปบัญชีส่วนตัวมากกว่าหกสิบหกล้านแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าหมากกับดราม่าในครั้งนี้ดูเหมือนจะจบลงได้ด้วยดีโดยหลังจากที่ได้มีการไกล่เกลี่ยกันในช่วงเช้าทนายเดชาก็ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่าเมื่อเช้าคุณหนุ่มและคุณจูนได้มีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกันโดยมีผู้พิพากษาคอยช่วยให้ทั้งคู่หาข้อตกลงร่วมกันได้ทั้งเรื่องตัวเลขของเงินหรืออะไรต่างๆที่มีข้อสงสัยถ้าฝั่งของคุณจูนชี้แจงได้คุณหนุ่มก็ยอมรับก็ไล่ไปทีละรายการมีตั้ง สี่ร้อยห้าสิบสอง รายการแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นไปในทางที่ดีเพราะคุณหนุ่มไม่ได้ติดใจหลายรายการเรื่องนี้กำลังดำเนินไปในทางที่ดีขึ้นคงไม่มีใครติดคุกมีโอกาสที่เรื่องนี้จะจบได้ด้วยดีหวังว่าจะเป็นแบบนั้นแล้วบรรยากาศในการเจรจาก็ไม่ตึงเครียดเพราะเวลาที่มีการไกล่เกลี่ยกันจะมีแค่สามีภรรยาเข้าไปเท่านั้นทนายไม่ได้เข้าไปด้วยพอคุยกันจบเรียบร้อยแล้วทนายถึงจะสามารถเข้าไปได้แต่ศาลก็จะยังไม่ให้ทนายพูดถ้าจะชี้แจงอะไรคุณหนุ่มและคุณจูนต้องเป็นคนพูดเองเพราะมันเป็นเรื่องในครอบครัวทนายจะไปรู้อะไรและหลังจากที่จบกันได้ด้วยดีคุณหนุ่มและคุณจูนก็ได้มีการออกมาแถลงข่าวร่วมกันพร้อมกับทนายของทั้งสองฝ่ายโดยคุณหนุ่มก็ได้มีการบอกว่าเพื่อคำนึงถึงครอบครัวผมคิดว่าทางที่ดีที่สุดคือการถอนฟ้องแล้วก็ตกลงในเรื่องการดูแลลูกสาวต่อไปผมคิดว่าการคุยกันวันนี้มันเป็นการคุยกันเพื่อหาจุดที่ดีที่สุดให้กับลูกโดยเราทั้งคู่ก็ยอมวางทิฐิของทั้งสองฝ่ายลงเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวคือให้ลูกได้ผลประโยชน์มากที่สุดในขณะที่ทางด้านของคุณจูนก็ได้บอกนะครับว่าโล่งใจ รู้สึกดีใจที่เราสามารถเคลียร์กันได้ลงตัว มองเห็นประโยชน์ของลูกเป็นสำคัญยอมได้ก็ยอมถอยได้ก็ถอย จริงๆเราก็มีการพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าต้องการแบบไหน วันนี้ก็เลยมาจูนกันตรงกลางว่าไหนรับได้ไหนรับไม่ได้ คิดว่าแบบนี้เหมาะสมแล้ว พร้อมกับที่ทนายเดชาก็ได้มีการพูดเสริมนะครับว่าทางคุณหนุ่มและคุณจูนสามารถตกลงกันได้ทุกเรื่อง อันไหนที่ไม่เข้าใจกันก็ขอโทษซึ่งกันและกัน ผมก็ต้องขอบคุณทางคุณจูนด้วยที่ให้โอกาสคุณหนุ่ม เพราะถ้าหากปล่อยให้คดีมันยืดเยื้อลูกความผมก็คงแย่ เพราะคุณหนุ่มเป็นศิลปินต้องการความศรัทธาจากประชาชน แล้วคุณจูนก็ได้มีการกล่าวในช่วงท้ายนะครับว่าเรื่องหย่าตกลงกันได้แล้ว เดี๋ยวจะมีการนัดหย่ากัน ส่วนในเรื่องลูกเราก็เคลียร์กันเรียบร้อย แล้วในเรื่องคดีการยักยอกคุณหนุ่มก็เคลียร์แล้ว มันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาเข้าใจ หลังจากนั้นเราก็จะมาตกลงกันเรื่องข้อตกลงการหย่าถ้าเข้าใจหมดแล้วก็จะนัดหย่ากันในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ แต่ในเรื่องคดีอื่นๆที่จูนมีการฟ้องร้องก็ยังคงเดินหน้าเหมือนเดิม อันนี้เคลียร์กันแค่เรื่องระหว่างสามีภรรยาเท่านั้น